สวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณนะครับผมผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมที่ยังคงติดตามและรอผมอ่านอยู่นะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมเสียงอาจจะเฮิ่นๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะเชียร์บอลจบมาเลยนะครับมันก็เลยแบบรู้สึกว่า เหนื่อยๆอยู่นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาต่อกันเลยนะครับผมซึ่งก่อนก่อนนั้นคือเอ่อยุ่นหลิงของเรานะครับผมพาน้องสาวเอ้ยพาลูกสาวตัวน้อยของเรานะครับผมไปงานเลี้ยงนะครับผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับผมที่แบบการการคอมเมนต์กันเกิดขึ้นนะครับผมแล้วรู้สึกว่าองค์ชายที่สี่เนี่ย ใช่หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาผมอ่านเนี่ยคือผมอ่านไปพร้อมกับคนดูเลยนะครับผมก็คืออ่านตอนต่อตอนแล้วก็อัดเลยนะครับคือผมก็รอลุ้นเรื่องราวพร้อมๆกันด้วยนะครับ ก็เหมือนว่าองค์ชายที่สี่ของเราเนี่ยมันจะไม่ธรรมดาจริงๆนะเหมือนว่าแบบเฮ้ยคือเหมือนว่ามันจะเล็งเห็นว่าเออน้องชายยุ่นยี่ยุ่นยี่เนี่ยนะครับผมที่เป็นน้องยุ่นหลิงเนี่ยเป็นคนเก่งแต่ว่าด้วยความที่ว่ารัศมีของยุ่นหลิงเนี่ยมันเยอะทำให้เกิดว่าบดบังไปซะเยอะเลยนะครับผมแล้วเราก็ไม่รู้ว่ายุ่นยี่คิดยังไงกับพระเอกของเรา นะครับก็เลยมีการลุ้นว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า เกิดว่าพระเอกไม่ได้เกิดมาหรือว่าพระเอกหายตัวไปไงครับแล้วผู้ที่จะเป็นตระกูล คือเหมือนว่าคนที่จะเป็นขัดขวางยุ่นยี่ไม่เป็นเจ้าตระกูลคนต่อไป ก็จะไม่มีครับแล้วองค์ชายที่สี่อาจจะมีแผนบางอย่างนะครับผมอันนี้คือผมก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับผมเออผมรู้สึกว่ามีคนถามด้วยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ตอบไปนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่แสดงความคิดเห็นนะครับผมเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันเลยนะครับผมอาจจะไม่มีเวลาไปตอบนะครับผมตอนนี้ผมเรียนอยู่นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะผมว่าอ่ะมาคนนี้เลยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมผมอ่านชื่อไม่ออกจริงๆนะครับผมผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องอังกฤษนะฮะ ครับผมเขาถามว่านะผมอยากรู้ว่านางเอกใช่แม่ของลูกหรือเปล่านะผมแบบว่าเหมือนว่าพระเอกอ่ะจะสนใจผู้ดูแลของลูก ตัวเองมากกว่า อืมผมผมว่าคือตอนเนี้ยด้วยความที่ว่า แม่นางเอกอ่ะยังไม่ปรากฏตัวไงครับเราเลยไม่รู้ว่าพระเอกอ่ะมีทัศนคติต่อนางเอกต่อแม่ของลูกยังไงนะครับแต่ถามว่าพระเอกอ่ะคือด้วยความที่ว่าเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วนะครับด้วย character ของตัวละครนะที่เท่าที่เราอ่านกันมาเนี่ย คือด้วยความที่ว่าเป็น character ตัวละครอาจจะแบบเฮ้ยอาจจะแบบว่าแต่กลั่นแกล้งหรือเปล่าหรืออาจจะจะชอบจริงนะครับแต่ด้วยความที่ว่ายังเรายังไม่ มีการแย้มเปิดเลยนะว่าแม่ของนางเอกเป็นใครกันแน่นะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้กล่าวไว้แล้วนะว่าแบบเฮ้ยคือแม่ของลูกเนี่ยจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะว่า เออสามารถจ้างนะจ้างคนคนนี้มาได้เนี่ยคือแล้วคนคนนี้ก็อาจจะมีพลังก็พอๆกับพระเอกเลยนะผมว่าคือมันมีความที่แบบเอ้ย อืม ถ้าถามว่ามันจะฮาเลมไหมผมก็แบบไม่น่าไม่แน่นอนนะครับผมต้องอันนี้ต้องถามผู้แปลนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางผู้แปลนะครับผมอันนี้ขอบคุณครับผมที่ให้มาอ่านเลยนะครับผมอ่ะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเหมือนกันอ่าขอบคุณครับผมขอบคุณด้วยนะครับผมอันนี้เหมือนกันครับคือช่วงนี้ผมก็คือทำงานด้วยเรียนด้วยนะครับผมอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ไหวดีสักเท่าไหร่นะผมขอบคุณมากเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีอันนี้กดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผม อ๋อคุณกู้ภัยครับผมเป็นจอแนวไหนอ๋ออันนี้ของพี่ผมนะครับคือเรื่องเนี้ยเงินอุดหนุนหมื่นล้านเนี่ยเป็นของฉันคนเดียวเนี่ยคือตอนนี้พี่ผมมันเป็นคนอ่านอยู่นะผมแล้วมันก็เป็นคนอ่านด้วยความที่มันก็มันก็มาเสนอผมนี่แหละมันก็มาบอกว่าเฮ้ยบีมเราเจออันเนี้ยมันน่าอ่านมากเลยนะเว้ยมันก็มาอ่านแนะนำผมฟังผมก็อ่ะโอเคถ้าเองอยากจะทำเองก็ทำโอเคมันก็โอเคมันก็เลยอ่ะลองอ่านดูด้วยนะครับผมต้องขออภัยนะครับตอนนี้ที่มันยังไม่อ่านต่อเพราะว่ามันก็ติดภารกิจอยู่นะครับ ซึ่งมันก็แหมเอาเหมือนพี่เข้าพี่ออกครับ ก็คงจะมากันเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับผมเจอช่องอ่านนิยายเพิ่มแล้วส่วนตัวผมเป็นคนขี้เกียจอ่านช่องอ่านนิยายคือแลขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ คือจริงๆแล้วอ่ะคือผมอ่ะก็เป็นคนคนหนึ่งที่ว่าเอ่อเมื่อก่อนอ่ะก็เป็นคนที่ติดนิยายมากผมเป็นคนที่แบบอ่านนิยายมามาเถื่อมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ผมก็ผมจำได้เลยเรื่องแรกที่ผมอ่านเนี่ยคืออ่าจักรพรรดินิรันดร์กาลไม่รู้ทุกคนเคยอ่านหรือเปล่านะครับแต่ผมเคยอ่านแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยประทับใจในตัวละครมากจางลัวเฉินซึ่งผมก็ตั้งแต่นั้นผมก็อ่านมาโดยตลอดแล้วเรื่องต่อมาที่คืออ่านหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องต่างๆมาโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมหาวิธีไลฟ์สดได้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะโอเคป่ะครับคือใครอยากให้มีไลฟ์สดนะผมก็ช่วยกดไลค์นะผมกดไลค์ให้เยอะๆเลยนะผมแล้วก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมส่งสติกเกอร์ตรงไหนก็ได้นะผมผมพยายามจะทำอัดอยู่นะผมเพราะว่าเราจะมาคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องการอ่านนิยายเนี่ยนะผมเพราะว่าผมก็อ่านมาเยอะแล้วคือก็แบบคันปากนะบอกว่าจะคุยกับใครดีนะครับก็สำหรับใครนะผมที่รอนะครับติดตามอยู่นะครับผมก็เรามาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวอาจจะหาเวลาว่างมาคุยไลฟ์สดกันนะครับเพราะว่าผมก็มีเรื่องราวที่อยากคุยมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องจักรพรรดิบรรพกาลนะครับเรื่องนี้แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่เราไม่สามารถนำมาอ่านได้นะผมไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ต่างๆนานานะครับแต่เราก็มีโอกาสได้อ่านแล้วรู้สึกแบบเราประทับใจตัวละครตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันดียังไงเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมเดี๋ยวไว้ วันไหนนะผมถ้าเกิดว่าอยากฟังนะผมอยากมา คุยกันอย่างนี้นะครับผมก็ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอ่านกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะโดนด่านะครับผมขอบคุณที่มาฟังในจุดๆนี้ด้วยนะครับผมไปเราไปอ่านนิยายกันเลยนะครับสำหรับ ตอนถัดไปนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะผมผมขอบคุณที่กดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้มาจนถึงจุดๆนี้ด้วยนะผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไป เอ่อ ตอนที่ สักครู่นะผมอ่ามาครับผมตอนที่สิบแปดนะครับ <coughs> พร้อมแล้วนะครับผมไปกันเลยครับ ใช้เวลาไม่นานในการเสิร์ฟอาหารไปที่โต๊ะของพวกเขาแม้ว่าอาหารจะถูกปิดด้วยฝาโลหะปิดกั้นกลิ่นของอาหารทั้งหมดเอาไว้บางส่วนที่รั่วไหลออกไปข้างนอกนั้นกลิ่นหอมของมันก็กระตุ้นความอยากอาหารอย่างทั่วถึง ท้องของยุนเซียร้องอย่างหนักเพราะความลำบากใจเธอไม่สามารถอดกลั้นความหิวได้อีกต่อไปแล้วหลังจากที่เธอได้มองอาหารที่อยู่ตรงหน้าเธอ ผู้คนที่นั่งอยู่รอบโต๊ะมองเธออย่างสนุกสนานยกเว้นยือตงเหวย ใบหน้าของเธอดูแข็งกร้าวเช่นเคยแต่มีรอยยิ้มเล็กน้อยที่แทบสังเกตไม่เห็นบนริมฝีปากของเธอ ยุนหลิงนั้นหัวเราะเบาๆที่ลูกสาวของเขาดูเหมือนว่ายุนเซียจะไม่สามารถรอได้อีกต่อไปโดยเหตุนี้มือของเขาจึงเอื้อมไปที่ฝาเพื่อให้พวกเขาได้เริ่มกินได้ทันที เมื่อยุนหลิงเปิดฝาเขาค่อนข้างประหลาดใจเมื่อเห็นอาหารตรงหน้าของเขา นี่คือหนึ่งในอาหารชั้นสูงเจ็ดอย่างไก่สีรุ้งนี่ มกุราชกุมารก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน ข้าคิดว่ากินมันค่อนข้างคุ้นเคยแต่ข้าจำไม่ได้ว่าข้าจะนึกแค่ไหนก็นึกไม่ออกสักทีปรากฏว่าเป็นไก่สายรุ้งนี่เองก่อนหน้านี้ข้าเคยกินแค่ครั้งเดียวและนั่นคือตอนที่ข้ายังเป็นเด็ก นี่เป็นอาหารที่หากินได้ยากมากเลยต้องคนที่มีโชคเท่านั้นนะถึงจะได้กิน แม้แต่จักรพรรดิก็ยังไม่สามารถกินไก่สีรุ้งได้ตามที่เขาต้องการเลยล่ะ ยูฉานไม่เคยกินไก่สีรุ้งมาก่อนแต่เขาก็ยังรู้ที่มาที่ไปของอาหารจานนี้ว่าเป็นอาหารที่หากินได้ยากและมีชื่อเสียง เช่นเดียวกันกับชื่อของมันไก่สีรุ้งนั้นเป็นไก่ที่สีบนตัวมันมีเจ็ดสีนั่นเองซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ใช้เรียกไก่ชนิดนี้ว่าไก่สีรุ้งเพราะมันมีสีที่คล้ายกับรุ้งเจ็ดสีนั่นเองไก่สีรุ้งนั้นเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ไก่ที่หายากที่สุดเป็นที่รู้กันว่าอร่อยมากและไม่ว่าจะปรุงด้วยวิธีใดหรือไม่ว่าผู้ปรุงจะห่วยแตกแค่ไหนก็ตาม แม้ว่าไก่สีรุ้งจะถูกปรุงสุกแล้วและไม่มีขนแต่ยุ่นหลิงและคนอื่นๆก็ยังรับรู้ได้เป็นเพราะมันยังคงเปล่งประกายสีรุ้งทั้งเจ็ดออกมาอย่างแผ่วเบาซึ่งนั่นเป็นลักษณะเฉพาะของมันนั่นเอง ข้าได้ยินมาว่าผู้ปกครองแผ่นดินสูงสุดส่งเลี้ยงไก่สีรุ้งไว้ในวังพ่อของข้าบอกว่าผู้ปกครองแผ่นดินสูงสุดไม่เต็มใจที่จะกินพวกมันและเลี้ยงดูพวกมันเพื่อให้กินไข่แทน ยูชานั้นกล่าวแม้ว่าไก่สีรุ้งนั้นสามารถวางไข่ได้หลายฟองแต่ก็มีโอกาสเพียงหนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะมีไก่หลากสีอีกตัวจะโผล่ออกมาไข่ส่วนใหญ่นั้นออกมาลูกเป็นตัวก็จะเหมาะสำหรับรับประทานเท่านั้นนั่นเอง ไก่สีรุ้งเหรอองค์ชายที่สี่ต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากเพราะเรื่องแค่นี้งั้นเหรอ ยุนหลิงนั้นกล่าวอย่างขบขันเขาเหลือบไปเห็นโต๊ะอื่นๆและเห็นว่าอาหารที่เสิร์ฟกับคุณภาพเยี่ยมเช่นกันแม้จะเทียบมันไม่ได้กับไก่สีรุ้งแต่มันก็ยังคงเป็นอาหารชั้นสูงที่มีราคาแพง ยุนหลิงพูดถูกองค์ชายที่สี่เกือบจะถังแตกเพราะเหตุนี้เขาใช้เงินไปมากเพื่อแสดงความมั่งคั่งและอำนาจของเขาองค์ชายที่สี่ต้องการสร้างความเป็นมิตรและดึงดูดอัจฉริยะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผ่านงานเลี้ยงนี้นั่นเอง ยังมีอาหารที่ยังไม่ได้เปิดอยู่บนโต๊ะของพวกเขามกุราชกุมารยกอีกฝาหนึ่งออกจากถาด อันนี้ดูเหมือน อืมข้าคิดว่ามันคือปลาแซลมอนหิมะนะ ปลาแซลมอนชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในธารน้ำแข็งในทะเลขั้วโลกมันไม่ค่อยแพงแต่ก็ไม่ถูกด้วย โอ้อันนี้นี่เป็นเนื้ออสูรหมูเกรด เอ เนื้ออสูรหมูนั้นมีราคาค่อนข้างถูกใครๆก็หาซื้อได้แต่เนื้อเกรด เอ นั้นค่อนข้างหาทานยากมากเลยทีเดียว ยูชานกล่าวเมื่อเห็นเนื้ออสูรหมูในถาดสุดท้าย ยือตงเหมยและองครักษ์ของมกุราชกุมารจ้องมองพวกเขาอย่างนิ่งเงียบขณะที่พวกเขาทุกคนคิดว่าทั้งสามคนเป็นอะไรกันผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารกันหรือ ยังไงก็ตามพวกเราขอกินก่อนแล้วนะ ยุนหลิงพูดขณะที่เขาคว้าส้อมและมีดเขาหั่นเนื้อไก่ส่วนหนึ่งแล้ววางไว้บนจานของยุนเซีย เซียเซียจะควรกินนี่นะไก่สีรุ้งน่ะมันไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้นแต่ยังดีต่อพื้นฐานร่างกายของเจ้าด้วยสิ่งนี้น่ะจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าแล้วเรื่องฝึกในอนาคตอะนะ อืม ยุนเสียพยักหน้าให้พ่อของเธอ กินปลาแซลมอนหิมะนี้ด้วยรสชาติของมันอาจจะด้อยกว่าไก่หลากสีแต่ยังคงเป็นอาหารอโนชาชั้นสูงนะลูกจะเป็นลูกสาวของพ่อดังนั้นเจ้าต้องรู้วิธีชื่นชมอาหารที่ดีจากอาหารที่ไม่ดีสำหรับเนื้ออสูรหมูนั้นน่ะมันค่อนข้างหนักเกินไปสำหรับเจ้านะเจ้าจึงไม่ควรกินมันเนื่องจากเนี่ยมันเป็นกลางคืนแล้วและเจ้าก็นอนเร็วๆด้วยดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดนะลูกที่ลูกจะไม่กินมันเพราะเจ้ากำลังจะกินไก่สีรุ้งและปลาแซลมอนหิมะอยู่แล้วไง ยุนเซียเข้าใจท่านพ่อ ยุนเซียฟังตามที่ยุนหลิงพูดทุกคำยุนหลิงยิ้มให้เธอด้วยความขอบคุณ จากนั้นเขาก็สังเกตเห็นยูชานและมากูราชกุมารมองเขาอย่างแปลกประหลาด อะไรหรือยุนหลิงถามอย่างขมวดคิ้ว ไม่มีอะไรหรอก มากูราชกุมารตอบและเริ่มรับประทานอาหารโดยไม่สนใจยุนหลิงในทางกลับกันยูชานกลับหัวเราะเบาๆ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกยุนหลิงมันดูแปลกนะที่เจ้าทำตัวเป็นพ่อ <laughs> เจ้าไม่ใช่คนแรกหรอกที่บอกกับข้าแบบนั้น ยุนหลิงพูดโดยนึกถึงยุนหยีที่พูดแบบเดียวกันก่อนหน้านี้ และข้าก็รู้สึกว่าเจ้าไม่น่าใช่คนสุดท้าย จู่ๆยูชานก็หัวเราะออกมา <laughs> มันไม่ใช่ความรู้สึกแต่มันเป็นความจริงจะมีอีกหลายคนแหละที่ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นเจ้าทำตัวแบบนี้ในอนาคต ยุนหลิงปล่อยคำเย้ยหยันเขาไม่สนใจยูชานในขณะที่เขาเริ่มรับประทานอาหารหลังจากเสิร์ฟอาหารในจานของเขาเอง เอาละฮะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ ตอนที่สิบแปดนะครับผมก็ เอาเป็นว่าจบกันก่อนนะครับผมก็สำหรับใครที่รอครับเอาเป็นว่าเป็นวันพรุ่งนี้ดีไหมครับผมผมอาจจะมาอันนี้คือตอนนี้ที่ผมอัดอยู่คือตอนประมาณจะสี่ทุ่มแล้วนะครับผมก็อาจจะตัดก็อาจจะลงประมาณห้าทุ่มนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมตัดเสร็จก็จะลงเลยนะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะผมที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามมาเป็นระยะเวลานานนะผมแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหากว่าใครที่รู้สึกแบบติดขัดนะครับผมที่แบบว่าเอ้ยเรารอเวลามานานผมขอโทษจริงๆนะครับผมที่ผมต้อง ไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมผมพยายาม คือผมอัดเองตัดเองด้วยนะครับผมแล้วผมก็อ่านน้อยใจดีด้วยขอบคุณด้วยนะผมที่ตามมาถึงจุดนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่ยังติดตามขอบคุณที่ยังฟังนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับผมสำหรับใครเนี่ยผมรอฟังไลฟ์สดที่เราจะพูดคุยกันนะครับผมก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับผมผมรออยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าไอ้นี่จริงๆผมจะมาแน่นอนนะครับผมเราจะมาพูดคุยกันเรื่องนิยายที่เคยอ่านนะผมเคยฟังกันนะผมแล้วก็ตัวละครต่างๆนะครับผมเอามาพูดคุยกันได้นะผมในไลฟ์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะผมฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะผมจะกี่ตอนรอลุ้นกันครับ